เอ ดับเบิลยู แม่งโคตรมันเลยวะเล่น เอ ดับเบิล ยู ก่อน
ก็ดีแล้วไงยิงให้ให้เพื่อนยิง
ไอ้ส่งรูปมาแล้วก็หายอะไรครับเนี่ย
ยิง เอ ดับเบิลยู แล้วก็ให้เพื่อนยิง
ให้เพื่อนรักคือฟรี
เออ
ยิงยิง เอ ดับเบิลยูเจ็บแล้วก็ให้เพื่อนลาดใช่ป่ะ
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
เอดับเบิลยู
ด่าเพื่อน
มาร์กยิง เอ ดับเบิลยู ไปไปนัดหนึ่งไอ้หัวหน้าห้องยิงนัดเดียวร่วงเลย
พี่ก็เครื่องอยู่ที่เครื่องดูงงมาก
แถวนี้มีเสียงฝีเท้า
มันมีชื่อเรียกก็เรียกชื่อมาเถอะสงสาร
ใครเกิดจะเล่น
อ๋อ
ใช่
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
เจ็ดเคความแรงของลมยังสู้ยิงนัดเดียวผมไม่ได้
นี่คือการบูลลี่ของตีนี้นะ
ไม่มันเป็นคำพูดไงเมื่อกี้เขาเปิดอยู่เมื่อกี้ไง
ไม่เป็นเรื่องจริง
อะไรง่วงนอนเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
จะไปนอนยัง
วันนี้กี่โมงเนี่ยพี่
ฮะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้วันอาทิตย์
I hope this battle is as real as it feels.
เราจะเล่น เช้า เราจะเล่นแบบ
อะไรนะ
อย่าเช้าอีกแล้วเหรอ
I've been tricked before.
ผมเมื่อวานแค่ตีสามยังยังเขายังถามเลยว่า
ใครตีสามพี่ผมนอนผมนอนเจ็ดโมงเลยเมื่อคืน
ไม่หมายถึงว่าพวกพี่กับมายเมื่อวานถึงตีสามเขายังถามเลยว่าใครทำอะไรอยู่ไม่ยอมนอน
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อืม
ไม่บอกว่าหนูนั่งคั่วไก่กันอยู่ก่อน
ทำทำอะไร
ว่าจะไปไอ้ริมน้ำเต็มที่เลยฮะ
แล้วแล้วฟาร์มตรงไหนได้บ้างวันนี้อ่ะโดนเปิดแล้วนี่
ไม่บอก
ได้ปืนแล้ว
ไม่บอกกันเลยนั่งคั่วไก่
แอร์ อยากเอาอีกแล้วเหรอ ไอเปิดเปิดเลยไม่มีปืน เออโอ้
อย่างเดียว
พี่ก๊อฟแบกนะเกมนะพี่ได้คิวแรกอะ
เอาเพื่อนหายหมดเวรกรรมแล้ว
เออ
พี่ได้คิวแรกอะพี่แบกด้วยนะ คนที่ได้คิวก่อนต้องแบก
เฮ้ยโอ้โห
จะได้ฟังที่เรา
เวรกรรมแล้ว
บอกให้แบกไม่ได้ให้แจกพี่
แบกอะไรหัน
ฟังอะไรผิดปะเนี่ย
หันมาดูอีกทีลิงเพื่อนไปไหนหมดไม่รู้
I'm being hunted!
เออ
อ้าวโห โอ
โดนทุกตาจริงๆอะคนเนี้ย
้ ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องรักกูก็ได้ พี่ก๊อฟคิดว่าไง
น่าสนเนี่ย
นี่ดวงกูทำมาจากอะไรเนี่ย เสียงลงไปช่วยพี่ก๊อฟเลยดีกว่า
วัตถุดิบ
อย่างนั้นนะเราไม่ได้เล่นก็
ทำจากวัตถุดิบอันมีค่า
มีไหมมีไหมสาระเนี่ยมีไหมถามก่อน ถ้าไม่มีจะได้ไม่ต้องตั้งใจฟังอะไรขนาดนั้นไง
เชี่ย เชี่ย
เดี๋ยวไม่กล้าตั้ง
ไปเวไปเวไปเวด่าเฮียแล้วว่ะดูดีพี่ก๊อฟไม่น่ารักเลยว่ะ
ไม่ได้ด่าพี่ไม่คือ
<laughs>
ดูดีพี่ก๊อฟ โอ้จบแล้ว ก็ผมจุ๊บหกไว้แล้วนะ
I hope this battle is as real as it feels.
พี่จะลงไหนก็ลงผมน่าจะไม่มี
I've been tricked before.
โอกาสได้ใช้ละเอียด ไปหนึ่ง พี่ก๊อฟ คนนึกว่าพี่ก๊อฟจะลงกับกู ขอบคุณมากพี่
เอาเอ็งบอกว่าไงมาร์คเมื่อกี้ ตึงไอ้มาร์คกำลังตึงอยู่
เออเออผมผมพี่เองพี่ผมพี่เอง
ใครมีเหรียญรอหน่อยรอหน่อย ทุบหน่อย
ผมพี่เองแหละพี่ผมไม่น่าคาดหวังจริงๆ
<laughs>
โห
ไม่เป็นไร ถึงพี่จะ หนีไปพี่ก็ยังกลับมาเหมือนเดิม พี่ไม่ทิ้งเองหรอกเดี๋ยวพี่จะตายแทน
เฮ้ยไม่ต้องพี่ตายเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้ยเอ้ยว่าจะกรอกไปเก็บไอ้วอย
ได้ยินเสียงชักปืนจากข้างหลัง ไม่มีคนนี่หว่า
โอ้พี่มันมาแล้วเต็มที่เลย
เอา สู้แล้วมึงไม่รอกู
โอ้ ข้างบนก็สองว่ะมาร์ค ไอวอลหมด
ว่ากูได้ยินเสียงชักปืนมีคนยิงเห็ด
ดาวหนึ่ง อะไรอ่ะไอ้เหี้ยถาม
ขอของหน่อย
มาร์คมันมาหาพี่แล้วมาร์ค
จริงเอากูไม่ลงจริงไม่ได้ไอ้ควาย แป๊บนึง เจ็บพี่เจ็บ เจ็บมากก๊อฟเจ็บมากร้อยกว่า ก๊อฟออกมาฝั่งนี้ ดาวพี่ เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยใครวะพี่กูเติ้ลมาหน่อยหน้าผมเลย ตู้ชุบตู้ชุบ ไปนู่นแล้วมันวิ่งออกไปนู่นนี่ไง โดนโดน ไปไหนวะ ทีไม่ครบเพื่อนก็เติมไปก็ไม่ อยู่อ่ะกูเปล่าก็ไม่รู้
เจอไหม
มันอยู่เนี่ยแหละแต่เพื่อนไม่เปิดไมค์อ่ะไม่ได้บอกว่าตีนขึ้นไหม
เอ้ยไปหากันตอนไหนอ่ะตัวทิ้ง
ตีนขึ้นไหมเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยถามได้ไหมหนูแป๊บนึง
<laughs>
เดี๋ยวให้คำตอบ รอแป๊บนึง ตรงไหนวะ
ไอ้นั่นหรือเปล่า
ตีนไม่ขึ้นเลยเหรอพี่
บนไอ้นี่หรือเปล่าไอ้อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้
ไม่ไม่เมื่อกี้มันวิ่งอยู่
ป้อมเปล่า
ผมว่าไม่น่าใช่ป้อมเนี่ย บ้านแนวปะ
เดี๋ยว หมดแล้วนี่
อืม
ไม่ไม่อันนี้มันตาล่ามันหายมันมีวิตาหาย
มันอยู่ไหนไม่ได้
ลองดูบ้านบ้านเหนือ ไปยังไหนไอ้สัตว์หลุดไว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นู่นนู่นมาร์คมาร์คมาร์ค นู่นข้างหลังข้างหลังบ้านไม้ หน้าพี่หน้าพี่มาร์ค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซื้อไอ้นั่นมาช่วยหาอยู่
โดนเหรอ
ใช่
อ๋อ
อยู่ไอ้กล่องหรือเปล่า
นี่ไงพี่ หน้ามึงเลย ที่ใหม่พี่ก๊อฟที่ใหม่มา
เออ
มาร์คที่ใหม่มาอุ้ย
ให้รอชุบไหม
ไม่ต้องรอมาช่วยดีกว่า
ไม่นะคือจะวิ่งไปทันเหรอ สี่ร้อยเมตรนั่นน่ะ
ผมโดนอยู่พี่ก๊อฟโดนสามสี่ตัวเลยผมไหวอยู่ ตามพี่
จะไปชุบอยู่
ตายอีกหนึ่ง
Double kill.
มึงไหวกูจริงไหมสัตว์ถามจริงดิเฮีย กระจอก ไอพี่พี่ก๊อฟจริงขึ้น
มาร์คหลัง
อยู่กับผม
แล้วก็
ไหวกับกูจริงไหมสัตว์
ไปช่วยพี่เขาซะนะมึงอ่ะ
ข้างบนหมดยังมาร์ค เฮ้ยข้างบนยังไม่หมดมาร์ค
ไม่รู้เหมือนกันพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไปไปไป
ใจเย็นพี่บ่าว ผมเหนื่อยอยู่แป๊บหนึ่งจะหอบอยู่แล้วเนี่ย ไอ้นั่นก็รอชุบอย่างเดียวเลยนี่หว่าเออพี่พี่ก๊อฟเขาไม่มั่นใจในฝีมือเราเลยอ่ะ
ไม่กำลังวิ่งไปช่วยไง
ก๊อฟ
เฮ้ยข้างบนซ้ายก็มาอีกมาร์คระวังด้วย
เห็นแล้วพี่ เออที่ยิงกูโดนปะล่ะไอ้ควาย
ล้มมาร์คล้มแล้วมาร์ค
สวยพี่
มาร์ค
สวยสวยสวย
skill cooldown อยู่
พี่ป่าล้มแล้วไม่ใช่เขา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็น
ไม่มันมันก็
ล้ม
ใจเย็น
ล้มด้วย
คู่เหรอ
ใจเย็น
มันก็ล้มด้วย
ล้มคู่ใช่ไหม
มันล้มพอดี
ใจเย็น ตีตัวมาเอาตีเราโอเค
ขอบคุณนะ
สามหก
Triple kill.
เหลือตัวเดียวอ่ะตัวขวามืออะ
บอกแล้ว กูบอกแล้วเห็นกูติ่มมาติ้มกูจังเลยสัตว์ ไม่เจอยังไม่เจอ มันเล่ม
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งวิ่งแล้วมาร์คตัวนึงตัวหนึ่งวิ่งหนีแล้ว
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน เอ็น อี สามศูนย์
เห็นแล้ว
นั่นแหละ
เห็นหลังแวบๆ
นั่นแหละนั่นแหละก้อนก้อนหินนั่นแหละขวามือเลย
อืม
กระดาว ไอ้หนุ่มครบไอ้หนุ่มครบไอ้หนุ่มหัวหน้าห้องครบ ครบพี่
อืม
โอ้พี่ก๊อฟพาไปแดก
ปล่อยคนเก่งๆเขาแบกกันไปแล้วก็วิ่งเก็บของเอา
Quadra kill.
ก็ช่วยยิงกับมาร์ค
ขอได้ไหมสกาไอ้หนุ่ม
ไม่เกี้
พี่ขอได้ไหม
ไม่เกี้เองก็ฆ่าไปตั้งห้าหกตัวแล้วมาร์คจะเอาอะไรอีกปะ
เอาอีกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังเอาหน่อยตี
เฮ้ยข้างบนมาอีกแล้วมาร์ค
เอาหน่อย
ใครวะน่ะ
ไหนยิง
หัวหน้าห้องโดนยิง
พบศัตรูแล้ว
โอ้ชุบไม่ได้หัวหน้าห้อง ดาวพี่ดาว
ดาวยัง
ก๊อฟถอยไปชุบหัวหน้าห้องพี่ดาวแล้ว
เฮ้ย ล่างมา
โอ้เยอะจังวะไอ้เฮียนี่สนาม
บอกแล้วอย่า
โอ้โห
ภูมิลบ
เอ็กเอ็ม แปด
ไอ้หนูถอยไอ้หนูวิ่ง
อะไร
วิ่งดิลงอะไรลง
ไม่ไปคุยอะไรเนี่ยคนกำลังตึง
โอ้ คุยกับครูเบสอยู
มีทุกทิศเลยเมื่อกี้สี่ห้าหกเจ็ดตัวเลยไม่
่ ไปละ
ไม่กดเล่นโทรศัพท์เฉยเลยมาร์คเอ้ย
ขอโทษนะ เอ้ยโอ้โหโดนแล้วนี่ไง
เป็นไง
มามันมีตัวตรงนั้นแล้ววิ่งไปกลับไปทำไม
เป็นไง
โอเค
มาแล้วไหม
หลังก็มา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เล่นโทรศัพท์อ่ะโหจบเลย
ตอบแชทครูอยู่
ตายพวกพี่ ขยี้กันซะเต็มที่เลยไม่เล่นโทรศัพท์เฉยเลย
ขยี้เต็มที่ขี้เต็มกางเกงเลยเนี่ยละ
เออ ดูไอ้มาร์คเก็บคนเดียวเกือบสิบตัวแล้วเมื่อกี้ไอ้มาร์คโดนลุมสองเกือบสองตี้อ่ะเมื่อกี้
อืม เหี้ยแทบแตกเลย
น้องมันน้องมัน
ไอคนเล่นเก่งตัวโกกเลย
น้องมันคุยคุยลงคุยเรื่องเรื่องเรียนอยู่มันก็เลยไม่ค่อยได้เล่น
ไอคนไอคน เล่นไอคน
I hope this battle is as real as it feels.
เล่นเก่งตัวโกกไอคนดูโอ้โหตอบแชท ครูตั้งงั้น
I've been tricked before.
งงเด้อ
ไม่ก็ครูเขาทักมา
มีอะไร
ก็ต้องตอบตามมารยาท
ก็ตอบถึงก็ตอบโดถูกจังหวะด้วยนะ
ไม่บอก อืมไม่บอกครูไปทักตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ใช่ที่ไหนวะ บอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกับครูก่อน
อืม
อืม จะหาเหรียญชุบตรงไหนเลยโอ้ย ทำไมวงกูรังแกกูจัง
Dominating.
เบอร์สองไข่วะนะพี่ก๊อฟได้ลงทำไมตรงนั้นนะพี่ทำไมไม่ลงในวง
ก็ได้อยู่เมื่อกี้
พี่จะตายไหม
ไม่
พี่จะตายไหม ไม่ชัวร์นะ
ไม่ปฏิเสธ
ผมจะเข้าวง
ตัวอยู่ไหนอ๋อมันยิงกันตายเลย
เนี่ยกระตุกอีกอะทำไมกระตุกจังวะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีเลยสาระที่กูได้ หัวหน้าห้องโดนตรงไหนแล้วหัวหน้าห้อง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เหี้ยเกือบแตกไอ้สัตว์ ปืนเหี้ยแรงชิบหาย ว่าแล้ว เสียงนี้วัดไม่ได้จริงๆเนี่ยสองตัวด้วย เหมือนกูขี่รถมาตายไงไม่รู้
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอ้โห อยู่ไหนก้อนเก็บเสียง
ดูดิไม่เอาเลยเลยเกมนี้ดูดิ
damage ยังไม่มีเลย
ติดงานน้องเขาติดงานมาร์ค
พี่กอฟไปพี่วิ่ง
เดี๋ยวดิ
มีตัวดิดมา ติ่มไปก่อนหลังตู้เอ้ยซ้ายมือซ้ายมือโอ้โหเยอะๆพี่ให้เม็ดเดียวโอ้โหเม็ดเดียวจริง เม็ดเดียวจริงเออเออยิงลงพื้นพี่พี่มีอีกปะมีอีกปะ
ข้างบนมาวะ
ยิงลงพื้นพี่ ให้ตัวละเม็ดเลยผมรู้พี่ทำได้
ยาหมดซะด้วยนะ
ตัวละเม็ดขวาพี่ก๊อฟ ยิง ซ้าย ยิง
เรียบร้อย เฮ้ยอย่างน้อยก็บวกตั้งห้าเนี่ย
โอ้โหบวกตั้งห้า
พวก <laughs> เฟิดเฟิดฟิวเฟิดเฟิดฟิวเลยมาร์ค